จะเอาไป เอ้ย มันเป็นมันมันมันเหมือนวันฟุกนะเนี่ย มาปุ๊บนี่เข้าเลยอ่ะ มันไม่ธรรมดานะ แตกไม่น้อยด้วยนะฮะ เล่นปุ๊บแตกปั๊บนะฮะ อยู่ทำไมนะฮะดู
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับ เจอกันกับเฮียเข้มสายปั่นนะฮะ เฮียเข้มวันนี้อยู่กับ Secret of Cleopatra นะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ Nuclear Gaming ด้วยนะครับ ลุยเลยเฮียเข้มสายปั่น โอ้โห เริ่มต้นกันก่อนนะครับ โอ้โห ทุน สามพัน ไว้นี่เขาเล่นไว้ก่อน สามพันสองร้อยสี่สิบ นี่หมุนมือนะ หมุนวอร์ม หมุนวอร์ม ขออนุญาตมาปุ๊บผมชอบหมุนวอร์ม อ้าวหมุนวอร์มได้ scatter นี่ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ โอ้โห เกือบได้ของฟรีไปนะ หมุนเล่นก่อนแป๊บนึงนะ ทุน สามพันสองร้อยสี่สิบ นะกัน ตีไปประมาณนี้ อันนี้เป็นจังหวะหมุนเล่นนะฮะ <laughs> ยังไม่เอาจริงเอาจัง สาม สอง สี่ ห้า จัดไป ทุนน้อย ไม่รู้จะร้อยล้านหรือเปล่า อืม ห้าบาทก่อนนะ ซื้อไหมยัง หมุนมือก่อนแป๊บนึง สักห้ารอบเผื่อได้ของฟรีเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ความคาดหวังอะนะ โอ้ย อีกทีนี้ เผื่อมีของฟรีเข้าอีกสองที จัดไป โอ้โห มามา โอ้ อืมเดี๋ยวนะ ผมคิดอยู่ วิเคราะห์อยู่น้ำเบ็ดห้าบาท ถ้าซื้อแล้วเข้าเลย ไม่รู้ซื้อเลยแล้วกัน ผมไม่พูดมากหรอก ลองดูฮะ เท่าไหร่ก็เท่ากัน เนี่ย ผมจะบอกในนี้มันมีเรื่องเลวร้ายอยู่ก็คือไอ้วงกลมเนี่ย ผมพูดเลยนะ โคตรเคี้ยว ลองดูได้นะ แต่แต่เสร็จไปหลายคนนะ ไอ้วงกลมปริศนาเนี่ย ขออีกทีแล้วกัน ด้วยความโลภ โอ้ย พอแล้วนะ พอแล้ว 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 <laughs> จัดไป ลุยจ้า โอ้โหเจ็ดบาทเอ้ยเอ้ย เอ้ยทำไมไม่ไหลอ่ะ รอไหลเนี่ยรอไหลรอไหลสวยมากเคกับไม้กางเขนนะ จัดไป ใบมารัวๆสวยครับสวยถ้าแก้วมากเลยนะ ไม่แน่นะ bet ห้าบาท bet ต่ำทำกำไรนี่ผม bye bye เลย เออถ้ามาได้กำไรเราจะอยู่ทำไมล่ะใช่ไหม มีแต่คนบ้าได้กำไรแล้วเล่นต่อ <laughs> เราต้องไม่โลภเราต้องไม่โลภ จัดไป ไปจัดไปจัดไป ไปเลยไปเลย ยาวไปยาวไปยาวไป ยาวไปเอ้ยเกือบแล้วเกือบไม่มาแล้วเคเคเคสวยๆโหย คูณสามสิบสี่อ่ะ เจ็ดแปดสองโอ้ยกำไรแล้วว่ะเอ้ยได้หยุดเล่นจริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น <laughs> เกมนี้แม่งแตกยากถ้าแตกแล้วอย่าห้าวนะผมบอกเลยโอ้ย ขออีกขออีกชุดขออีกชุด เพื่อความสบายใจของประเทศไทยอ่ะโอ้ย นิดเดียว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 ขอขอขอจัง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 สวย โอ้ยสวยจริงๆด้วยครับ นี่คูณสี่สิบเขาให้นะโอ้ยมาสิมาสิโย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  หกร้อยสี่สิบไว้ bet ห้าบาทด้วย <laughs> โอ้ย โอ้มันมันเป็นมันมันมันเหมือนวันฟุกนะเนี่ยมาปุ๊บนี่เข้าเลยอ่ะมันไม่ธรรมดานะ ใครมันจะ มา ชอบอ่ะเคียวเคียวพระตาแตก bet ห้าบาทนะครับวันนี้คุณผู้ชม แล้วแบบแม่ง แตกไม่น้อยด้วยนะฮะ นี่มัน สองพันสองร้อย เลย โอ้ย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ครับคุณผู้ชมเล่นปุ๊บแตกปั๊บนะฮะอยู่ทำไมนะฮะดูผมลงทุนแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้านะแล้วผมก็ไปเสี่ยงไอ้กงล้อข้างในปรากฏว่าได้อ่ะแม่งฟุกอ่ะวันนี้ฟุกฟุกคือเข้ามานี่ฟุกเลยเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะมันแตกแล้วก็ไม่อยู่นะผมบอกเลยนะ <laughs> แตกแล้วก็เลิกนะทุกคนนะเข้าใจตรงกันนะ <laughs> ยังไงก็ลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ